สวัสดีครับวันนี้พี่พิทาหารกอรอมอนอรได้จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้ใช้บริการจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสส่วนหน้าหรือกอรอรมอนอได้จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ออกให้บริการตรวจรักษาโรคพร้อมด้วยกิจกรรมให้ความรู้ต่างๆกับประชาชนในพื้นที่วัดบุรานบดิตอำเภอโคกโพจังหวัดบัตตนีเพื่อร่วมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าให้แก่ประชาชนคนไทยของเรา แพทย์เคลื่อนที่ของเราเนี่ยก็จะมี ความวัตถ,ถุประสงค์หลักในการที่ให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกลนะครับแล้วก็สนับสนุนการทํางานของหน่วยทหารในพื้นที่ด้วยกิจกรรมโดยหลักๆโดยพื้นฐานเนี่ยก็จะมีเรื่องของการตรวจรักษาโรคทั่วไปนะครับแล้วก็มีเรื่องของการริการเกี่ยวกับด้านทันตกรรมแล้วบางทีเนี่ยทางหน่วยทหารเนี่ยก็จะมีในพื้นที่เนี่ยก็จะมีการบริการอื่นด้วยนะครับอย่างเช่นวันนี้ก็จะมีเรื่องของการตัดผมนะครับบางทีเราก็มีมการทําเรื่องของการดูแลสุขภาพในโรงเรียนนะครับอย่างเช่นว่ามีการกําจัดหิดกําจัดเหาให้กับเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือ ปวดพิการนะครับทั้งมีการมอบอ่าสิ่งอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยครับปกติแล้วเวลาเจ็บไข้ไม่สบายก็ต้องไปที่โรงพยาบาลน,นะคะหรือไม่ก็ไปที่สถานีอนามัยแต่คือตอนนี้คือทางหน่วยหน่วยงานทหารนะคะมาก็รู้สึกว่าดีด,ดีขึ้นเลยคะเพราะคนแก่ๆที่ว่าเขาไม่ค่อยไหวที่จะเดินไปหรือว่าจะขี่รถไปก็ไม่ไหวเขาได้มาตรงนี้มึงใกล้บ้านและนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆ ที่สัมพันธ์ที่ดีระหว่างพี่พี่ทาหารกับประชาชนในพื้นที่เด็กชายธนุศักิ์รัตน้อยผู้สื่อข่าวอาสาเด็กคิดเด็กทำรายงานครับสวัสดีครับ